สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำ MBK กันนะครับ ทั้งตู้นี้เลย เป็น MBK หมดเลยนะครับ Mexican Black King Snake แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้านี่กันว่ามันแตกต่างกับพวก ball python หรือว่า corn snake อะไรยังไงนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ MBK อ่ะมันเป็นงูที่กระแสดีมาก ดีแบบดีจนถล่มทลายเลย เมื่อก่อนมันตัวละแค่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย เมื่อก่อนนะย้อนกลับไปแบบหลายปีแล้วนะ ในปัจจุบันราคาไปถึง แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ที่ร้านนะครับ ถ้าเป็นราคาปลีกที่ขายอยู่ก็คือจะในราคา แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย ก็จะเป็นตัวผู้ เก้าพันห้าร้อย เป็นตัวเมีย แต่ว่าตอนนี้เรามีโปรนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ มาขอโปรจากที่ร้านได้เลยนะครับ จะเหลือแค่ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย กับ แปดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาเลือกได้นะครับ มีหลายตัวนะครับผม หลายคนที่เข้ามาจะเลี้ยง MBK นะครับ ว่าเริ่มแรกมันเลี้ยงยังไงแตกต่างกับคอนกับบอลยังไงนะครับ อันดับแรกคือ MBK เนี่ยมันเป็นงู มันคือ King Snake ชื่อเต็มมันคือ Mexican Black King Snake นะครับ MBK เหมือนกับงูบอลเหมือนกับงูคอนแทบจะทุกอย่างเลย MBK เป็นงูที่กินงูด้วยกันเองนะครับ วิธีเลี้ยงก็แต่ว่าวิธีเลี้ยงเราก็ยังให้หนูแช่แข็งเหมือนเดิม ซึ่งไซส์เด็กๆอย่างเงี้ยก็ให้หนูแบบหนูแดงหนูคานอะไรเงี้ยครับ เหมือนงูคอนทุกอย่างเลยก็เป็นหนูแช่ปกตินะครับ มันความนิสัยความแตกต่างของมันจากที่ผมเลี้ยงนะประสบการณ์นะ ถ้าเอาไปเทียบกับงูบอลมันก็จะดุกว่างูบอลนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่างูบอลนี่มันแบบโคตรแบบโคตรเชื่องนะครับ ส่วน MBK ก็จะมันมันไม่เชิงดุนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันแค่ขี้หงุดหงิดกว่า แล้วก็มีความมีความขี้ตะกะ บางทีแบบว่าเจอหนูแบบถ้าเรามือเรามีกลิ่นหนูหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็อาจจะงับมือเราได้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าไม่ได้เจ็บครับฟันเหมือนกันครับฟันแบบเดียวกับงูบอลก็คือเป็นแบบฟันซี่เล็กๆเหมือนเหมือนปลาเหมือนฟันปลาอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้เจ็บแต่ส่วนมากจะจะตกใจมากกว่า เราพาไปดู MBK ที่ที่บอกนะครับ อันนี้เป็นพวกตัวผู้ มันยังมีแบบในตู้อบก็ยังมีตรงนี้อีกที่เป็นในตู้พลาสติก มันจะเร็วนะครับ เร็วกว่าพวกบอลวิธีจับคือแนะนำให้ลูกค้าจับสองมือแบบนี้ ถ้าจับสองมืออย่างเงี้ยมันมันจะอยู่ อย่าไปปล่อยหรือว่าหรือว่าปล่อยมือเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆอ่ะตัวเนี้ยถือว่าเกรดดีแล้ว ถ้าสังเกตตรงขาวนะครับ น้อยมาก แทบจะไม่เห็นเลย อันเนี้ยถือว่าเกรดเกรดโอเคเลย ดีมาก เนี่ยครับใต้ท้องอะไรเงี้ย แทบจะไม่มีขาวเลย แล้วก็แต่ว่าเป็นเรื่องปกติที่ตรงคางอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีขาว ซึ่งมันก็เคยมีตัวที่ตัวที่ไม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 ่มีขาวเลยนะ แต่ว่าน้อยหาได้ยาก ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ติดอะไรอะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นอยู่แล้วตรงคาง แล้วมันก็ตัวดำอย่างเงี้ยตอนถึงกับขนาดโตเลย ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ MBK ตรงนี้ก็มี ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเมีย ข้อแตกต่างของตัวผู้ตัวเมียที่จริงไม่มีอะไรเลยครับ ขนาดตัวอะไรเท่ากันหมด เท่ากันหมดแทบทุกอย่าง เนี่ยตัวนี้ก็เกรดดี ขาวน้อย ส่วนมากที่ร้านจะเป็นแบบขาวน้อยครับ ก็คือคัดคัดมาแล้วในระดับหนึ่งครับ ฉะนั้นแล้วไว้ใจได้ครับว่าว่าโอเค แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวที่มีขาวก็ ก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่าโตไปมันก็จะดำหมด แค่ประมาณแบบหกเดือนเจ็ดเดือนไม่ถึงปีก็ดำเกลี้ยงแล้วครับดำสนิทแล้ว ตัวผู้ตัวเมียไม่ได้แตกต่างกันนะครับ จากคำถามเนี่ยบางคนชอบบอกว่าตัวเมียทำไมมันเหมือนจะใหญ่กว่าอะไรเงี้ยครับ ที่จริงมันโครงสร้างมันใหญ่กว่านิดเดียว คือขนาดตัวมันจะเหมือนแบบมันอ้วนกว่า แต่ว่าแทบจะมองไม่ออกเลยถ้าไม่ได้เอามาเทียบหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นงูกินงูระวังอย่าเลี้ยงด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอาไปใส่กับงูคอนอะไรเงี้ยที่ตัวเล็กกว่าเรียบร้อยเลยนะครับตื่นเช้ามามันก็จะกลายเป็น MBK ตัวใหญ่ เพราะว่ามันจะรวมร่างงูคอนเข้าไป เดี๋ยวเราจะพยายามหาตัวที่ขาวเยอะให้ดูว่ามันเป็นยังไงอืมมีแต่ขาวน้อย เมื่อกี้เจอตัวที่ขาวเยอะๆอยู่ ขาวเยอะๆมันก็ไม่เยอะอะครับ แต่ว่ามันก็จะเห็นขาวชัดนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นขาวชัดเลยแต่ว่าตัวไปดำหมด อันนี้ถือว่ายังไม่ได้เยอะ แต่ว่าสังเกตไหมครับว่าขาวข้างตัวมันจะมีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับขาวข้างตัวมันจะมีอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าไม่ได้พลิกหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มองไม่ออกนะครับขาวข้างตัวจะเห็นชัดเลย ถ้ามันเหลืออย่างเงี้ยครับ เห็นไหมเห็นชัดเลย แต่ว่ามันมีขาวข้างตัว อย่างเงี้ยครับตัวไปก็ดำไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมัน ถ้าถ้าสมมติว่าได้มาในในสีที่ไม่ได้ไม่ได้ดำสนิท แต่ว่าหลายคนส่วนมาก เราซื้อเราก็อยากได้ให้มันดำเลยครับ ก็อันนี้ก็เข้าใจได้ ฉะนั้นแล้ว MBK ก็ถ้ามาเลือกได้ก็มาเลือก หรือว่าถ้าไว้ใจที่ร้านอย่างเงี้ยครับ ก็บอกที่ร้านไว้ก็ได้ว่าเออพี่อยากได้ดำแบบดำเลยอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะคัดไว้ให้ว่าลูกค้าอยากได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเจ้า MBK ต่อ ส่วนการกินหรือว่าการอะไรของ MBK ก็อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันครับ มีถ้วยน้ำไว้อยู่ในกล่องนู่นนี่เหมือนเดิมเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์สำหรับ MBK คือถ้าเป็นงูทั่วไปอะครับ เราจะแนะนำอย่างนี้ ถ้าเป็นงูไซส์เล็กแบบเนี้ยครับ ซึ่งเป็นพวกถ้าเป็นงูคอนนะ สมมติเป็นงูคอนอ่าเป็นพวกวิสาดอย่างเงี้ย เป็นงูคอนทั่วไป เราจะให้อยู่กล่องอะคริลิก ถ้าเป็นกล่องอะคริลิกจะอยู่ไซส์ประมาณนี้ ในงูเหล็ก ก็คือไม่ไม่ได้กว้างมาก ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาก ขนาดพอดีพอดีตัวนะครับผม มันก็มีพื้นที่เลื้อยไม่ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะมาก แต่เพื่อให้งูมันไม่เครียด คืองูบางชนิดนะครับ ถ้ามันอยู่แบบที่งูคอนงูบอลอย่างเงี้ยมันมีความเครียดสูง บางทีต้องอยู่กล่องที่มันขนาดเล็กหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นงูคอนสบายๆไม่ไม่ต้องเท่าไหร่ งูบอลงูบอลเนี่ยอาจจะต้องอยู่กล่องเล็กหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นงู MBK เนี่ยผมแนะนำสำหรับไซส์เริ่มแรกเลยนะ ให้เป็นไซส์พวกนี้เลย ไซส์ สิบสองคูณหกคูณสี่นิ้ว นี่ครับ มันก็จะเป็นกล่องขนาดนี้ เป็นใสหมดรอบด้านอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง MBK จะไม่มีความเครียด เพราะว่าความเครียดมันน้อยมาก มันเป็นงูกินเก่ง ฉะนั้นแล้วอยู่กล่องนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อกล่องเล็กไปอ่ะ มันจะใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนกล่องครับ ซึ่งกล่องอะคริลิกไซส์เล็กอ่ะ แบบไซส์นั้นอ่ะ ห้าร้อยห้าสิบ ไซส์เนี้ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ถ้าซื้องูจากทางร้านมันจะเหลือ แปดร้อย ซึ่งต่างกันแค่แบบ สองร้อย สามร้อย สามร้อย บาทแค่นั้นเองครับ ฉะนั้น ฉะนั้นแล้วซื้อไซส์นี้เลยดีกว่า เพราะว่าไซส์เนี้ยจะอยู่ได้แบบข้ามปีเลย ตีไปเป็นว่าอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีเต็มๆอะครับ สำหรับไซส์นี้นะ แล้วก็ส่วนถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำเราไม่ต้องการให้งูลงไปแช่น้ำตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ ฉะนั้นแล้วถ้วยน้ำเราไม่จำเป็นต้องใหญ่มาก เราเอาแค่ถ้วยน้ำขนาดแบบธรรมดาขนาด สามสิบ บาทของที่ร้านก็ได้ครับ หรือมันจะมีแบบแบบสวยๆก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเอาถ้วยน้ำที่ขนาดแบบโอเคก็ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ก็เพียงพอละ ไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าเป็นแบบสวยๆก็จะมีพวกนี้ สองร้อยแปดสิบ บาท อันนี้เป็นของเอโซเทล่า อันนี้สวยเลย เหมาะกับเหมาะกับใส่ในตู้อะคริลิกเลย อันนี้สวยมากนะครับผม ก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบ ที่คีบอาหาร ที่คีบอาหารก็ที่คีบทั่วไปครับ บางคนแบบเลี้ยงงูเล็กชอบมาซื้อที่คีบอาหารที่มันสั้นอะไรเงี้ย แต่ผมแนะนำว่าที่คีบที่ได้มาตรฐานนะควรมีขนาด สามสิบ เซนขึ้นไป อันนี้คือ สามสิบ เซนพอดี อันนี้คือไซส์มาตรฐาน ถ้าสำหรับคนที่เลี้ยงงูใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับ อาจจะต้องให้เอาที่คีบที่ยาวกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าแบบมาตรฐานเลี้ยงงูไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากก็ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งก็ใช้ได้ตลอดนะครับ เพราะที่ร้านก็ใช้เองนี่เดี๋ยวให้ดูรีวิวของที่ร้านใช้นะครับ ก็คือแข็งแรงทนทานไม่ไม่ไม่ได้บางอะไรเงี้ยครับ มันไม่อาจจะไม่ได้หนามากไม่ได้ดีมาก เพราะว่ามันก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าผมว่ามันมาตรฐานแหละ ไม่จำเป็นต้องต้องแพงกว่านั้นสำหรับบางคนจัดตู้แม่น้ำหรือว่าอะไรเงี้ย มันอาจจะมีตัวที่แพงกว่านั้นเหล็กแข็งกว่านั้นหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้จำเป็นถึงขั้นนั้น เพราะว่าหนูแช่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ดิ้นไง แล้วยิ่งเป็นหนูเล็กอะไรเงี้ย แทบไม่แทบไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ใช้ตะเกียบยังได้เลยครับ แต่ว่าใช้อันนี้ไว้เพราะว่าการเผื่อมันโตเราเวลาหนูเราต้องเปลี่ยนไซส์เงี้ย มันจะก็จะสะดวก แล้วก็ดูมืออาชีพก่อนด้วย ในราคาที่ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าได้ความแบบได้ความมืออาชีพนะครับ แล้วก็หนูแช่ สำหรับ MBK ในไซส์เล็กนะครับ ก็จะเป็นหนูแดงนี่พี่ขี้เมา ตัวประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหนูแดงนะครับผม ก็ กินได้สบายๆอาทิตย์ละตัว ส่วนมากถ้าเป็น MBK อ่ะคือมันโตเร็วครับในช่วงแรกๆกินไปสักประมาณห้าตัวเนี่ยห้าตัวต่อต่อห้าตัวก็ประมาณห้าอาทิตย์เนาะมันก็จะเหลืออีกห้าตัวห้าตัวที่เหลือเราจะให้อาทิตย์ละสองตัว ก็คือพอกินตัวแรกไปตัวที่สองก็ต่อได้เลย แล้วมันก็จะโตเร็วขึ้น พอมันผ่านจากหนูแดงก็จะมาเริ่มเป็นเนี่ยหนูคานคานเนี่ยคือเริ่มมีขนขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คานคือเริ่มมีขนขึ้นมาหน่อย ก็หนูคานก็จะอยู่ที่แพ็คละสองร้อยบาท เท่ากับว่าค่าอาหารมันตกอยู่ประมาณยี่สิบบาทต่ออาทิตย์ ถ้าเด็กๆเลยก็สิบห้าบาทต่ออาทิตย์ ถ้าโตไปสุดๆเลยก็สมมติหนู L เงี้ยก็ไม่เกินสักสามสิบห้าบาทต่ออาทิตย์ ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยบาทต่ออาทิตย์ เอ้ยต่อต่อต่อแบบต่อสิบตัวเงี้ยครับ ก็ตกอยู่สุดๆเลยไม่เกินห้าสิบบาทต่ออาทิตย์ เอางี้ดีกว่า ถือว่าค่าอาหารสำหรับ MBK แล้วก็งูชนิดอื่นเนี่ยถูกมาก ถ้าไม่ใช่งูใหญ่พวกหลามเหลือมหรือว่าอะไรที่มันต้องกินหนูขนาดใหญ่นะครับ ส่วนที่รองพื้น ที่รองพื้นเนี่ยหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ครับสรุปอะไรมันดีกว่ากัน ระหว่างกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ที่รองพื้นแบบฉี่หมา ถ้าเป็นแบบฉี่หมานี่อยู่ตรงนี้ อันนี้คือแบบฉี่หมา นะครับ แต่ว่าสำหรับที่ร้านนะครับ เราจะใช้สองอย่าง กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยผมส่วนตัวผมเคยใช้แล้ว แต่ว่ามันมันไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เรียวๆกันเลยนะครับ ตอนนี้มี มี กูรูอีกหนึ่งท่านนะครับ
เอ้าสวัสดีฮะสวัสดีฮะไม่กูรู้แล้วโอ้ยไม่ได้เลี้ยงนานแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ฮ่องเต้นะครับ เรากำลังพูดถึงนี่กันอยู่พี่
นี่ สิ่งนี้คืออะไรเนี่ย
สิ่งนี้คือ vlog
อ๋อ vlog อ๋อครับผมครับผมครับผม
ของบ้านสัตว์ประหลาดแต่ว่าพี่เข้ามาพอดีเราแบบ real time ครับพี่
ครับผม เรียวสัตว์นะครับผมครับ
เรากำลังพูดถึงประสบการณ์การใช้รองพื้นอยู่พี่
โอ้โห
<laughs> สำหรับพี่ฮ่องเต้เนี่ยรองพื้นพวกเนี้ยอันเนี้ยทำมาเพื่องูโดยตรงมันก็จะกินเข้าไปดูนู่นนี่เข้าไปได้
เออ
แต่ว่ามีหลายคนถามว่า
เออ
แล้วไอ้พวกที่เป็นแบบกระดาษหนังสือพิมพ์
เปลือกไม้กระดาษหนังสือพิมพ์
อะไรพวกเนี้ยพี่ คือสำหรับพี่มีประสบการณ์แบบข้อเสียของกระดาษหนังสือพิมพ์มีอะไรบ้าง
คือ เราว่ามันหมักหมม
อ่า
หนึ่งหนึ่งคือหมักหมมแล้วกระดาษมันซึมซึมน้ำแล้วอมอยู่แล้วนะแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นลงขึ้นลาอะไรเยอะ
อ่า อ่าอ่า
กระดาษหนังสือพิมพ์นี่ขึ้นลาตัวที่หนึ่งเลย
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็มันก็หนึ่งแล้วสองก็คือไม่ใช่ไม่ใช่วัสดุธรรมชาติ
ครับ
มันเวลากินเข้าไปมันก็มีเรื่องน้ำหมึกด้วย
อ่า
แล้วหนังสือพิมพ์เป็นหมึกแบบละลายน้ำได้ออกมามันดำดำดำแค่มึงจับมันก็ดำแล้วถูกป่ะ
อ่า อ่า ใช่
เออมันก็อย่างนั้นแหละก็ก็ถ้าเกิดใช้วัสดุธรรมชาติได้ก็ดี
ใช่ ก็ก็อย่างที่พี่เต้บอก
ใช่ป่ะ อันอันนี้มันอันนี้มันอะไรอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นซิปปี้อ่ะพี่
มัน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 พองูมันขี้ออกมาปุ๊บมันจะ
เป็นของซิปปี้เลย ไม่ อันนี้ย่อยได้เลยคือกินเข้าไปติดปากได้
ย่อยเลยเหรอ
แล้วมันสามารถเคลียร์ปากตัวเองได้
เฉียบ
ก็คือไม่ บางตัว ถ้าเป็นพวก เอ่อ ไอเขาเรียกว่าอะไร ซางข้าวโพดอะพี่ซางข้าวโพดที่เป็นเม็ดๆอะอ่ะบางทีกินไปมันชอบติดปากนะติดปากแล้วผมเคยมีตัวหนึ่งก็คือเป็นหนองเลย
อืมอืมอืมอ่าเออเออเออ หนึบหนึบอ่าติดใช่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 
อ่าเป็นหนองติดปากใช่แต่ไอตัวเนี้ยมันเคลียร์ปากตัวเองได้
อ่า ติดอักเสบไปเลยอืม
มันประมาณแบบขยับกรามสองสามรอบอะมันเอาออกได้ละ
อ่าอ่าเอาได้แล้ว
ก็คือถ้าแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนแบบไอหนังสือพิมพ์ก็เหมือนที่พี่เต้บอกเลยครับเคยใช้
อืม
แล้วเวลางูฉี่แม่งเละทั้งตัวงูทั้งเละทั้งกล่องเละแบบโอ้โหแล้วกลิ่นแม่งแบบกลิ่นฉี่อะแรงมาก
เละ อืมอืม
ก็เหมือนกันกับกระดาษอย่างอื่นกระดาษเอ่อ
ครับ
เอ สี่ อะไรก็แบบเดียวกันครับสไตล์เดียวกันมันก็จะเปียกเลอะเทอะไปหมดแต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่โอเคก็จะเป็นพวกแผ่นรองฉี่หนู
ใช่คล้ายๆกัน ใช่ใช่ อืม
ไอ้แผ่นรองฉี่หมาแต่ว่าราคามันก็จะสูงหน่อย
นอนจีหมาอ๋อ อ่าใช่แน่นอน
แต่ว่าข้อเสียมันอย่างอย่างเดิมพี่เวลางูอึมันก็ชอบเลื้อยไปทับ
ถูกมันเลื้อยไปทับอยู่แล้ว
อ่ามันเลื้อยไปทับเละเลย
มันไม่บอกมันไม่รู้หรอกว่ามันตรงไหนขี้เออ
ใช่แต่ถ้าไอตัวเนี้ยไม่ค่อยเลื้อยไปทับ
อืม
อ่า
เฉียบ
ประมาณนี้นะครับถ้าถ้าแนะนำสำหรับ
เท่าไหร่วะ
เอ็ม BK อันนี้อันนี้อันนี้ราคาพิเศษ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทพอ
จริงวะเนี่ย
อ่าเหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทพอ
จัดมา
แปดร้อยกรัมบวกแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ย
จัดมา
อี พี นะพี่เราพูดถึง MBK นี่
เอ้ยเคยเลี้ยงครับเคยเลี้ยงจริงๆไม่ต้องพูดเลยเคยเลี้ยงทุกอย่างเลยสัตว์เออเออเออ
ก็บอกบอกคนดูไปแล้วแหละพี่ว่ามันแบบว่ามีส่วนมากมันไม่ได้ดุหรอกมันแค่ขี้ตะกะ
อืม ไม่ดู
เออมันขี้ตะกะเฉย
คิงคิงไม่ใช่งูดุแต่คิงเป็นงูกินชิบหายอ่ะ
ใช่มันขี้ตะกะ
กินไวป่วงอ่ะ
แต่คือคนแบบในเน็ตอะบอกดุเพราะว่าเอาไปเทียบกับ ball python ไง
โอ้
คือแบบว่าที่จริง
ไปเทียบกับ
อะไรอะไรไปเทียบ ball python ก็
ไม่ควรไหม
ก็ก็ดุทั้งนั้นอะ
ใช่ใช่เพราะบอลมันเป็นก้อนเฉยๆอะ
ใช่
แต่คือแต่เอ็มมันใช่มันคือมันมันจะ มันจะรู้สึกดูน่ากลัวตอนที่มันหิว
อ่าอ่า อ่า
เออมันเป็นอย่างนั้นเออ
แบบฉกกินหรือว่าอะไร
ใครโทรมาวะ
เฮ้ยใครโทรมา
อ้าว
เผื่อเผื่อจะมีแขกรับเชิญแขกรับเชิญอีกคนนึงนะครับ
สอนสอน ฮัลโหล เออว่าไงคะ อยู่อยู่ร้านอยู่ร้านเพื่อนตอนนี้กำลังถ่ายบล็อกอยู่ค่ะ
ซ้อนเหรอซ้อนสามเครื่อง
ซ้อนสามเครื่องเป็นเป็นถ่ายในถ่ายในถ่ายไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
โอเคครับสำหรับ MBK ก็มีประมาณนี้นะครับพูดไปกันหมดแล้วไม่ไม่มีอะไรแล้วก็เข้ามาดูได้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพี่
อืม อืม
ตอนเนี้ย MBK มันอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย
เออเออ
ใช่ป่ะผมขายหน้าร้านอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าใครมาจากบล็อกผมอ่ะก็คือมาจาก
เออ
YouTube ผมอ่ะเหลือ
เออ
เจ็ดพันห้าร้อยตัวเมียตัวเมียเหลือ
เอ้ย
แปดพันห้าร้อย พอ
เฉียบว่ะ
ลดลงไปตัวละพันแล้วก็ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะพี่รวมส่งฟรีถ้าจัดเป็นคู่นะเหลือ
จัดไปคู่ดิ
เจ็ดคู่หมื่นห้าพอถ้ากับว่าผู้ เจ็ดพันห้าร้อย เมียก็ เจ็ดพันห้าร้อย ส่งฟรี
เชื่อตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็ตัวหมื่นกว่านะหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้านะ
ใช่ ใช่เลี้ยงไปได้แค่ประมาณแบบไม่กี่เดือนเองอะ
โอ้ยแต่คิง
เออไม่กี่เดือนแบบ
เร็วมาก
ไม่กี่เดือนขายได้สูงกว่านั้นแล้ว
ปึ๊บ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 อืมแน่นอนแน่นอนแน่นอนขึ้นหลักหมื่นแน่นอน
ได้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณพี่เต้ด้วย
ขอบคุณมากกูไม่รู้จะมาได้ยังไงงงไปหมด
มา มาแบบมาแบบงงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยว
เออ
อี พี หน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรคอยดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมจะจากพลาซ่าโซนดีซอยสิบห้อง ดี ห้าสิบสี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง แปด เก้า สอง แปด นะครับเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับจะหยุดส่วนมากก็คือวันศุกร์ไปเล่น wakeboard
อ๋อ
คือคือเหนื่อยไงก็แต่เออแต่ก็ไปเล่น
เออมึงควรพักบ้าง
wakeboard กลับมาก็เหนื่อยอีกไง
อ่ะใช่ก็เหนื่อยอีกแต่ก็เป็นเหนื่อยอีกแบบหนึ่งเออ
ก็เอา เอาเป็นว่าแต่ช่วงนี้เปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับจนถึงประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับเข้าร้านได้ทุกวันนะครับเพจ Facebook เดี๋ยว
ขยันแท้
ไลน์ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้หลังคลิปนะครับเจอกันบ๊ายบาย